ตีของให้แน่ผอ.เอ้ย ละคันเจ้าบ่มีค้อนตี ให้เจ้านั่งยองยอ ให้เจ้านั่งยองยอ กำกำปั้นแน่นแน่น ตีฝาแป ให้แน่ยาย ให้แน่ยาย โอ้ โอ้ มาคือดีแท้ ท่าน ผอ. มื้อนี้ไปลำมื้อก่อนบ่ <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นมาเป็นประชาชนแล้วพะนะ กะซ่างเขาเอิ้นคือเก่านั่นล่ะ คือผมนี่แหละแม่นย่างไปนาเขาก็บ่เอิ้น มันหมอลำมาแล้วพะนะ คือเก่าอยู่ <laughs> ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลหลายเนาะ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล กลับคืนไปแก่ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ กลับมาหาพวกผมก็มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอันใดให้สมมุ่งมาดปรารถนาของท่าน บ่ว่าท่านสิเฮ็ดอีหยังสิสร้างอีหยังก็ขอให้ขึ้นให้เกิน ขอให้ท่านจงอายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกท่านครับ สำหรับมื้อนี้ ฮะ บ่ ขอให้มันมาไกลงามหรอบ่ บ่ <laughs> เอา ขอให้ถูกเลขถูกหวยเด้อ ซุมตัวเจ้าทั้งตบมือทั้งแถมเงินให้ถูกเลขผู้ละหก ผู้ละสามตัวสี่ตัวเด้อ ทั้งงวดนี้งวดหน้าพุ้นละเด้อ อันซุมเพิ่นอยู่ไกลๆ เนี่ย พอหาหะเนี่ย ซุมฟังซื่อๆ บ่ได้เข้ามานำหมู่นั่น พอหาหะนี่ พอสุยๆ เนี่ย อันผู้ที่นุกอยู่นี่ให้ถืกผู้ละสามตัว สองตัว แต่ว่าหกตัวเอาไว้ให้หมอลำสา สาธุครับผม โอ้ คักอยู่เว้ย เอ้า บาดนี้คือแล้วบาดนี้
ค่ะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ได้เดินทางมาฮอดวาระการที่ซุมเฮาละลื่นเลิงแล้วเนาะค่ะเนาะ กะสำหรับช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอนาคู ท่านไก่ทอง ชัยมัชชิม คนข้างเซาะของ ผอ. อาเต้าซุมเฮาเนาะค่ะเนาะ เรียนเชิญมากล่าวคำแสดงมุทิตาจิต แล้วก็กล่าวปิดหมอลำซุมเฮามื้อนี้ ขออีสี่เพลงสุดท้ายเด้อ เพิ่นปิดละเนาะ ขอสี่เพลง เฮ้อ น้องๆ ค่อยยาวต่อเด้อค่ะเด้อ เอาอีสี่เพลงเนาะ กล่าวปิดแล้วเอาอีสี่เพลงเนาะละเนาะ ขอนำเพิ่นเด้อค่ะ ท่านครูบาอาจารย์ ขออีสี่เพลงเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะ เรียนเชิญท่านไกรทอง ชัยมัชชิมค่ะ
ครับก็ขออนุญาตนะครับ เหมือนชีวิตราชการนะครับ วันนี้ก็ถึงวันเกษียณเนาะ แล้วก็งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาคือเพิ่นว่าละ ก็ถึงเวลาที่สมมาพาควรนะครับ คันอยู่ต่อไปเนี่ยมันหมุนอุยปุยได้ถ้าเบิ่งเด้อนี่ผู้เลิกอะ ไม่ต้องเบิ่งผู้อื่นนะครับ เบิ่งผมนี่ละเริ่มตาไม่เห็นหุงแล้วได้นี่เบิ่งนะ <laughs> เลือดลมสมบูรณ์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ขอพี่น้องเราแสดงความขอบคุณและก็สวดๆให้ทีมงานหมอลำเพิ่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะ มาแต่ไสเด้อเนาะนี่ สาตะขัน โอ้ ไกลๆ จองข้ามปีได้อยู่บ่ครับ ปีหน้าเลยผมสิเกษียณจองข้ามปีไปเด้อ ครับผม เว้าอีหลีแล้ว แต่ว่าตอนแรกว่าแม่นหมอลำซิ่ง บัดลำลาเพิ่นว่าแม่นหมอลำขอข้าว <laughs> ขอฮอดอันข้าวต้มใส่ถุงปุ๋ยจัดให้เพิ่นเด้อครับเด้อ <laughs> อันนี้เว้าเล่นซื่อๆเด้อ อย่าเครียดกันเด้อ <laughs> งบหน่อยก็จ้างหน่อย งบหลายก็จ้างหลายเนาะ อันนี้เป็นงานเล็กๆสำหรับพี่น้องชมรมผู้สูงอายุ เพิ่นจัดให้ท่าน ผอ.เต่านะครับ บ่ต้องถามเด้อ ผอ.เต่าเป็นผู้ใด <laughs> ครับ ก็ต้อง อ๋อ ขอบคุณคุณย่าดวงใจนะครับ ที่เพิ่นแนะนำให้เป็นบุญวาสนาที่พวกเราแล้วก็หมอลำได้มาเจอกัน แล้วก็ให้ความสนุกสนานในครั้งนี้นะครับ และต้องขอขอบคุณท่าน ผอ.ท็อปนะครับ เพิ่นเป็นน้องชายที่แสนดีนะครับ จริงๆแล้วเพิ่นเป็น ผอ.โรงพยาบาล และปกติเพิ่นละมีว่างเลยนะครับ เพิ่นมีตรวจคนไข้มีไปเพิ่นเลย แต่วันนี้ท่าน ผอ.ท็อปกับท่านผู้ช่วยยุทธนะครับ มาจากสามชัย ผู้นี้มีแม่นธรรมดาแล้ว เพิ่นอยู่เป็นขวัญและกำลังใจกับท่าน ผอ.เต่าเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ขอขอบคุณท่าน ผอ.ท็อป แล้วก็ท่านผู้ช่วยยุทธนะครับ อันนี้ โอ้ เพิ่นมาแต่ไกลเลยนะครับ เพิ่นก็อยู่จนปิดงานนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณพี่น้อง อสม. ขอบคุณแมคโคร ขอบคุณคอนวอย ขอบคุณผู้จัดสถานที่ และก็ขอบคุณไปละเด้ ขอบคุณแม่ครัว แล้วก็ขอบคุณคุณป้าทองพันธ์นะครับ คุณป้าทองพันธ์นี่เพิ่นสนับสนุนจ้างหมอลำมาเฮออัน ผอ.เต้ามื้อนี้นะครับ สวดๆให้เพิ่นแน่ครับ ได้ยินไม่ได้ยินก็เฮาปรบมือเพิ่นยังเราได้ยินเนาะครับ อันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง นอกจากนั้นเพิ่นก็สนับสนุนต่างๆนะครับ และที่ขาดเสียไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณชมรมผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุดอนหินงาม พี่น้อง อสม. ทุกท่าน และทีมงาน รพ.สต. บ้านนางามทุกท่านครับ ขอบคุณครับ อัน มุทิตาจิตก็เว้าไปแล้วเนาะ ก็มีแนว โอ้ย ร้องเพลงอยู่ยังให้ร้องให้สิดูเจ้าของ <laughs> โอ้ยเนาะ อันงานดีๆ สิมาตายตอนจบนี่บ่เนี่ยนะ มันบ่มีตัวหนังสือไปเบิ่งจังซี่ได้ เอาหมอลำมาซอยเลยซะ เอ้า บนมือสุดท้ายละ ดีบ่ดีเพิ่นก็สิเลี้ยวไปซั่นนี่ละ อ่ะ ฮะ ฮะ เพิ่นร้องไปแล้วเด้อว่างั้น บ่มีตัวหนังสือเลยบ่นี่ <laughs> อะ ขึ้นไป กลับจากแนวรบมาพบบัดเชิญน้องนาง จะเดินเข้าประตูวิวาห์ หัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจ ไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับ ด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไป เป็นเกียรติในงาน สุดนั่งวางปืนสะอื้นในอก สุดนั่งวางปืนสะอื้นในอก น้ำตาไหลตกแผ่ท่วมอกแผ่ ทหารสู้ศึกชายแดน หลายปีเนิ่นนาน รบมาแหลกลาญ ไม่เคยแพ้ใคร สนามรบชายแดน ในดงควันปืน พี่ยังหยัดยืน ไม่เคยเกรงหน้าไหน ปราบมาทั่วทิศ ป้องสิทธิ์ของไทย ไม่เคยปล่อยใคร ในแดนสงคราม แต่แล้วทำไมสนามชัยรักพี่ แต่แล้วทำไมสนามชัยรักพี่ รักมากี่ปี ต้องมีขวากหนามข้าศึกหัวใจ แทรกแซงคุกคาม เขามือที่สามมาแย่งชิงรักใคร เหลือบมองสองมือ เคยป้องกันชาติ แต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจ คำส่งความจริงที่ เคยมีชัยแต่สมกับใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลละพี่ทนสู้ได้แต่ต้องมาตายด้วยกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุขคาบัดเชิญคงไม่กล้าเดินไปช่วยงานกินดอง สุขเถิดน้อง เถิดน้องวันกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มิได้แค่ฝันสนามรักนั้นไอ้ยอมยกพงกาวสงครามใจของเฮา แพ้นอกเขา บ่มีปืน ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยจบจนได้เนาะ
อ่ะสวดๆให้เพิ่นเนี่ยค่ะโอ้ยเพิ่นว่าลองบ่ได้บ่มีซีนพนาบ่ได้แท้สะลมโต <laughs> ขอบคุณเด้อคุณหมอเตา ให้เอิ้นว่าจังใดก่อค่ะบัดนี้ เกษียณแล้วบัดนี้ ขอให้ความอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะสุขภาพแข็งแรงอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงานเป็นแม่บ้านได้พักผ่อนเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะขอบคุณทางอสมทีมงานอสมคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยเด้อพี่น้องทางนางงามเฮาเนาะมาให้กำลังแรงใจลูกหลานทีมงานหมอหลองหมอลำชุมพวงฟ้าเป็นสีพัชราพรเสียงสะออนเนาะค่ะทีมงานสันซาววันนี้เครื่องเสียงมาจากมหาสารคามพร้อมทั้งไล่สดอาจารย์สารสั่งสารเฮาเนาะค่ะจากอำเภอสารสขันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณไปทางอีแม่ ชี่ดวงใจเนาะค่ะเนาะยาดวงใจของเฮาที่เพิ่นประสานงานให้ลูกหลานมาซอยการสงานครั้งนี้เนาะค่ะขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะอีแม่ดวงใจเนาะ แม่ปองแม่หนูมาจาก บ้านฝ่าเรือนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มานั่งเป็นเกียรติเป็นประธานมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายบ่ห่างล่ำล่าจักก่อนแล้วก็สิเตยให้ฟังลงจักสองก่อนกับพ่อเพิ่นว่า ให้ล่ำล่าจักก่อนนี่เด้อค่ะหมอแค้นมา แค้นบ่มากเอาคีย์บอร์ดเอาโลดเฮา เพิ่นว่าล่ำล่าจักก่อนแน่อีหลาพะนา อ่ะ แล้วก็สิเตยลงสองก่อนกับพ่อเนาะค่ะหรือก่อนหนึ่งเนาะ อู้ <laughs> ป้าด มองเนี่ยเพิ่นยกที่แรกสองบัดนี้เตยป้า มันสิบ่มีผู้เต้นเด้แม่มันเมื่อยพอนะ สิเต้นอยู่ติยังสิเต้นอยู่บ่ ว้า มื้อเจ้าก็สมรส อาล่ำล่าสักก่อนอาจารย์ไฟหม้อแค้นของเฮา เอาโบแค้นเอาโบแค้นใส่สักก่อนให้เรียบร้อย ล่ำล่าให้อีพ่ออีแม่เฮาฟังสักก่อนไม่จะร้องเพลงเนาะแม่เนาะปฏิบัติล่ำบ่เป็นบ่อีหลาปฏิบัติเนาะ อันนั่งฟังล่ำสักวันบ่เนี่ย เพิ่นมาฟังเสียงแคนหันหาวและเป่าเป็นเสียงไหลยาวโบราณเอินว่าลายลอง และเป่าเป็นเสียงห้องห้องผู้สาวตุ่มสินโย พะหลงโอง โอใส่แคนพะหลงโย โอใส่แคนแสนลำพันเอ้ย โน โน โอ้ยละนาม อันนี้ละพ่อแม่เอ้ยเด็กมาแล้วสมควรแจ้งสว่างทางอาทิตย์พุ่งพ้นเป็นมือละไม่มา ละทางอาทิตย์พุ่งพ้นละมือไม่ใส่มา ดาราแสงหน่วยพระจันทร์สูนเสา ศิลาสัทธาเจ้าอาว่าป่าพ่อแม่ลา เท่าแก่พี่น้องสองข้างอังสนาม และแม่มาเฟียงเฮียงหุงพาขันสอนพัชราพรที่ได้สองมือนบใส่เสียนมาย่อไว้ ศิลาใส่พงเสือกลับคืนเมื่อก่อนให้คอยอยู่ดีเด้อพวกหมูเด็กนุ่มหน่อยพ่วมขึ้นละนุ่มขาน้องตลอดหมดพวกพ้องฝูงหมูมาฟังลำคำปาใส่สาธกทุกอย่างไหนก็พอแล้ว สมควรแล้วสมควรหมดทุกอย่าง สมแก่เงินค่าจ้างว่าทั้งลงว่าแลลำและสมควรซ้ำแล้วซ้ำสิเอิญสั่งปลาใส สิลาไปก่อนเด้อคนอย่าบนกันในฟังเว้า สัตว์ท่าเท่ายังเอานอนในฟังก่อน พร้อมทั้งแสงนี่อ่อนที่เจอจ้าศิลาลำว่าหลวงนี้ ลาคุณพี่ชายเอกหมอลำนี้ลาคุณพี่ชุมพวงกันเด้อ ลาไปเปลี่ยนชุดละ ลาคุณพี่ชายเอกหมอลำนี้ขอให้มีความสุขเพื่อไปลำงานนา ปีสิมางานใหม่ ให้ไปเอาก็ได้สิมาให้ดังประสงค์ ลาโทรศัพท์ส่งก็ได้ถึงข่าวพัชราพร เบอร์โทรก็มีอยู่ 082-167-3624 ว่าหน้าดีบ้านฝ่าเลือนฝูงหมู่เพื่อนหนุ่มน้อยสาวจ่อยละไม่ละมุนและเสียงคนแตกจนจนลาคุณพี่หมอแค้น ลาพี่หมอแค้นก็เด้อบ้านนี้ เสียงคนแตกจนจนลาคุณพี่หมอแค้นสิจับแขนขอลาว่าจังไดนออาย ละบ่าวพี่ชายคนโกเป่าแค้นนี้เสียงก่อมวน เสียงกันหวนปู ซอยไล่ซอยอร่อยหู หลักขั้นไม่มีได้สู้ให้ได้อย่างสวยๆเด้อพี่เด้อ ไล่พี่มี สมอลำนี่เนาะโอ้ย หลักขั้นไม่มีได้สู้ให้ได้อย่างสวยๆเด้อพี่เด้อไล่พี่มีหัวควายหมื่นคือกองหล่น เฮือนซ่านอายปานสวรรค์สันเสีย ลาคุณพี่จบลงทอนี่ศิลาสร้างลาไฟสง ลาสาธุเด้อศิลาสงสินสร้างทางศาสนาพุทธบริสุทธิ์ทางธรรมทำสามเณรหน่อยขอให้ก้อยใจสร้างทางเพศไตสงอย่าได้หลงของวัดคำแรงเย็นเศร้า ศาสนาจึงบ่เศร้าพระโคดมจังเฮียงหง มุ่งมาดมัน ในธรรมนั้น อย่าละเลยในธรรมนั้น อย่าละเลยนะคนฟังเอ่ย นอ นอ ยละนาม สดๆแน่แม่เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาตั้งใจฟังคักแน่แท้ อ้าปากโพวว่ามันสิล้ำน้ำหมอล้ำบ่สุขคำบ่โลด อาเต้ยอาจารย์นักดนตรีเฮาลงเต้ยไปเลย เดี๋ยวอย่าเฝ้าเต้ยเอาก่อนอันพญาสิงห์บ่ท่านใดอยู่ ลาพญาสิงห์จังหวะโจโจแล้วก็สิลงเตยแล้วก็สิอำลาผ้าจากพี่น้องเฮาไป ผู้อยู่ให้มีชัยผู้ไปให้มีโชคสุผู้สุคนกันแล้วกัน อาลูกแดนเซอร์ลูก ว่าไอ้ตุ้ยก็เอาแล้วเจ้า แฟนเอ้ย แฟนเอ้ยกะจังมาเด็กเข้ามาแล้วว่าตีตาแต่บังคอนหัวจนว่าตีบังหุ่มเต้าอีมุ่งมันบัดดิจะกินน้ำดอกคนนี้จะกินน้ำดอกคนนี้ เฮียเฮียเฮีย ยบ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  ใจเอ้ยน้องได้ฟังพี่ชายเบาบอกว่าเต้าพี่สายเสียบอกเป็นหมอสละเอียหลักเอาบ่โนอายหลักเอาบ่โนอายเฮียเฮียเฮีย ยบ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  ใช่เอ้ยหล่อสิสาวพนอนอมาเห็นหน้านะสังเวชสาเหตุเป็นหน้าจังสี่มันหนีพ้นดอกหมูไห้มันหนีพ้นดอกหมูไห้ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ ยบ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  ใช่เอ้ยเต้าสักคนดอกของหอย6 กิโลตัวบักใหญ่สาวหมอลำเนี่ยเลี้ยงไว้ตะปูจำดอกใส่ไหลตะปูจำดอกใส่ละไอ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ ขอบคุณค่ะ ยวบยวบเด้อไอเด้อ ใช่เอ้ยเต้าสักคนดอกของหอย6 กิโลตัวหมักใหญ่สาวหมอลำเนี่ยเลี้ยงไว้ตะปูจำดอกใส่ไหลตะปูจำดอกใส่ละไอ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ ยบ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 เตรียมล่าผ้าจากกันยบยบงามงามเด้อสาวอสมอเด้อ ใช่เอ้ยแม่ของนางคนบอกไว้ให้แง่ใครแล้วหาวแขนไปมัดสีดอกแง่นแง่นที่พอแทนเป็นคนปั่นที่พอแทนเป็นคนปั่น เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ ยบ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  ใจเอ้ย ชายเอ้ยเขานั้นเจ้าละอย่างใดเจ้าอย่าอยู่ละนานโดนชวนกันไปจะเรียนมุนชวนกะแจ๊บังตีอีพีชวนกะแจ๊บังตีอีพี เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ ยบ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  อย่า อย่ามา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  อย่ามาอย่ามาเราเบิ่งไกลๆอย่ามาอย่ามาเราเบิ่งไกลๆมาส่องเบิ่งขาบ่มาส่องเบิ่งขาบ่มาส่องเบิ่งหีบ่ อีน้อยๆก็เป็นแต่หีไง เบิ่งเอาโลดลูกสาวไผ่ผู้งามบ่ สวยๆทั้งนั้นเลย อยากมาเบิ่งไกลๆ มาส่องเบิ่งขาบ่มาส่องเบิ่งหีบ่ หีบ่ ทางพี่ก็มีแต่ว่าหีน้อยๆอีหลามาหีน้อยเถอะลูก คือบ่ได้แม่แน่ ว้า <laughs> โอ้มันสิต่อสู้กูตัวนี้บ่ได้ ไงได้แม่บ่พ่อ
เออ
ได้แม่อยู่ดอกเนาะ
มันหน่อยแม่มันนั่นแหละ
หากินซีนมึงเอ้ยจะไหนจะมาหีกูน้อยกูเครียดที่มา ลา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  ลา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 เบิ่งไกลๆอย่ามาอย่ามาลอเบิ่งไกลๆอย่ามาอย่ามาลอเบิ่งไกลๆมาส่องเบิ่งหีบ่มาส่องเบิ่งหีบ่ หีบ่ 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 ป้า ได้การเลย โอ้ยมันโลนสับหน้าผากเจ้าได้ไหมมาหีน่ะแม่มันโลนขวนอยู่ดิ พยานหีโลนขวนมันไปสับหน้าผากเจ้าซะเนี่ย ดึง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 เบิ่งกันไหนเอว ให้มันทำงานกันนะโมเนี่ย มันบ่ได้เด้งหลาย เอาผู้ใดเอวดีได้รางวัลนะลูก ให้เอวบ่ดี บ่เป็นนั่นเห็นบ่พันจกแล้ว ได้บ่ได้บ่ ได้ผู้ละเศร้าบ่อุ้ยยืมยืมยืม ยืมยืมยืมนั่นติ๊บรวมติ๊บรวม ให้ผู้ละเศร้า เลี้ยงหันให้แม่สิ โอ้แลกอาลาไปแลกมาลูกผู้ละเศร้าละเศร้า โอ้ ว่าแม่นโสดผัดบ่มีลูกสังว่าบัดนี้ โอ้อันเลี้ยน่ะสิให้ลูกซื้อขนมโอเช แลกมาลาเอาให้เพิ่นซัก วายมันบ่มีแถมดิ บ่ได้ เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ แลกมีขนมไฮโลพอนะ ลอยเศร้าพอนะ เอาก็สี่คน ให้ลูกสี่คนก็พอตัว นั่นแหละ ถูกต้อง ฮัลลาถูกต้อง ซื้อนมเหรอเฮ้อ ฮันเหลียวกับเจ้าเห็นหน้า ฮันเหลียวกับเจ้าเห็นหน้าเขามาคือกระดาพ่ออยากว่าลูกใบไปไทยลาอีแม่แย่ไปไทยลาอีแม่แย่ดอแดงโบดอแดงดอกแดงดอแดงโบดอแดงดอกแดงลาจะให้ดอกแดงจักแสนสิตาแขนมาเป็นละมือแซวเอาไปซ้ายสอนขันนอนก็เป็นเสาหมอลำนั่นกะสิกมหอมหอมมีนั่งกะสิกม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 ผู้ดมอายุยังขึ้นซะแล้วพี่นาพี่นวลนาลัดนาพี่นวลนาขันป้าผัวมาบ่เอาบ่ขันป้าเมียมาสิเอาอยู่สิเอาอยู่ คุณแล้วก่อนล่ำคอยก็ได้ ไม่ให้ละไม่บ่นาไม่น่าละน้ำโมโหละบนต้องลงน้ำเจ้าบ่แกนไม่แพ้เนื้อตาเมาพอห่างไม่แพ้เนื้อตาเมาพอห่างให้บุญสร้างจังมาลายโอและละนาผู้นวลในนานาละนาผู้นวลในนานาห้างตาบะติงมัมติงมัมห้างตาบะติงมัมติงมัมเอาเมียหมอลำมันดีเด้เอาเมียหมอลำมันดีเด้มันดีเด้ ขอบคุณค่ะ ขอได้รับความขอบคุณเรื่องความปรารถนาดีนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ สำหรับไลฟ์สดตอนนี้เราก็ยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้นะครับผม ช่องประสานฝันนะครับฝากพี่น้องกดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ